Cause I love me, I love me, I love me, I love myself anyway. Yeah. Breaking all the
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง penonepen Channel นะคะ วันนี้เพนนำเสนอเมนู หมูย่างจิ้มแจ่วค่ะ ส่วนหมูนะคะเราใช้สันคอค่ะ เป็นเนื้อติดมันนะคะ ย่างมาจะหอมค่ะ แล้วก็รสชาติก็จะอร่อยด้วยค่ะ ส่วนหมูจะหมักด้วยซอสฝาเขียวนะคะ แล้วก็ชูรสน้ำปลานะคะ น้ำตาลผง รสดีนะคะทุกคน ก่อนหมักก็นำช้อนส้อมจิ้มนะคะ ให้รอบๆนะคะ แล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ ขณะรอเดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มกันนะคะ น้ำจิ้มก็ไม่มีอะไรมากค่ะ มีพริกป่นนะคะ ข้าวคั่วค่ะ แล้วก็หอมแดงซอยนะคะ มะนาวนะคะ น้ำปลาค่ะ เท่านั้นเองค่ะ ส่วนผักกับก็มีผักสลัดนะคะ แล้วก็แตงกวาค่ะ เรานำเนื้อหมูมาอบนะคะ ในหม้ออบนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีก็มากลับด้านอีกรอบนะคะ กลับด้านก็ใช้เวลาอีกประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เท่านี้เนื้อหมูก็เหลืองน่าทานมากๆเลยค่ะเท่านี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรานำมาใส่จานนะคะ แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นๆค่ะหั่นเป็นชิ้นๆตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ เนื้อจะนุ่มนะคะทุกคน เนื้อนุ่มละมุนมากๆเลยค่ะ หมูย่างจิ้มแจ่วนะคะทุกคน น่าทานมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง penonepen Channel ด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you so much for watching my friend.